ครับวันนี้กับผมพ่อยอดวอน เก้าสิบเก้า ก็จะพาท่านผู้ฟังมาที่วัดอภิสิทธิ์หนองแวงม่วงนะครับ ก็คือขณะนี้ก็ กับผมเองก็ได้นำ ดินมาลงที่ หลังด้านทั้งด้านหลังกุฏของพระอาจารย์ สองรถนะครับ แล้วก็ได้ ให้รถมาอยู่มาไถถมวังที่มันมีน้ำขังนะครับ เวลา ฝนตกมากก็มีน้ำขัง แล้วก็ไหลออกบ่ได้ก็เลยได้เอาดินมาลงนะครับ ท่านก็ได้ว่ากล่าวให้ รถ นะครับมาเป็นผู้อยู่มาจัดปรับ สถานที่ให้ เพื่อว่าบ่ให้เป็นที่ขังของน้ำนะครับ ก็มีการขังของน้ำก็มีการ เปียกชื้นอยู่โดนนะครับเทียเสียนแห้งได้นะครับ ท่านก็ได้ดินหาดินมาลงนะครับสองรถ แล้วก็ได้นำรถที่สมของ ชาวบ้านนะครับ ให้มาอยู่มาจัดปรับสถานที่ให้นะครับ ขณะนี้พระอาจารย์มันก็ไปอยู่นะครับ ก็ผมก็เลยเป็นผู้มาดูแลอยู่นี่แหละนะครับ พระอาจารย์มันก็ได้ไปเขา เขากรรมเลือปฏิวัตินะครับ อยู่ สิบวันนะครับ ตั้งแต่วันที่ ห้า วันที่สิบห้า ก็คงสิครับวันที่ยี่สิบห้านะครับ นั่นนั่นผมก็ เห็นรถเขาแก่ดินไปก็เลยได้มาจัดถ้ำจับจัดลงในวัดถานะครับ แล้วก็ทายกคนหนึ่งก็ไปอยู่ติดภารกิจอย่างอื่นนะครับ นั่นนะครับมีผมเองผู้เดียวนะครับมาดูแลมาจัดทำอยู่นี่นะครับ นั่นก็เพราะว่าเป็น ปรับสถานที่ให้เรียบร้อยนะครับในวัดนะครับสิ่งใดที่บ่ดีบ่งามบ่สวยก็จัดทำให้เรียบร้อยนะครับ เพื่อเป็นการอานิสงส์นะครับ ให้เป็นที่ดูแลให้งามตานะครับ ดังนั้นในส่วนด้านข้างนี้มันก็เป็นบริวารทางด้านหลังนะครับ ข้างกำแพงก็มีต้นไม้ต้นม่วงอยู่หลายนะครับ ก็เป็นที่เมื่อเวลาฤดูร้อนก็สิมีการ หาเตียงหาตะแคร่มา <coughs> พักผ่อนก็จะเป็นบรรยากาศที่เย็นดีนะครับ นั่นก็ได้จัดทำให้ดูดีขึ้นนะครับ ดังนั้นก็ มื้อนี้ก็ได้หารถให้มาทำนะครับให้ดีขึ้นนะครับ <coughs> ให้อยู่มาถมน้ำกี่เด้อ <laughs> เอามาข้างทั้งหน้าหลายๆเด้อ ออกมาทั้งเพียทั้งทั้งดาเพียละเอามาใส่ข้างพี่วางมันเป็นหลุมเป็นบ่ออยู่เนี่ย เพียว่าให้มันเต็มไปมันน้ำที่บ่ได้ขัง เอาเอาดันมาทั้งนาพี่ละ นี่ข้างนี้มันก็ยังเป็นน้ำเป็น บางน้ำขังนะก็ให้อยู่มาทั้งพี่เด้ออยู่มาทั้งนาพี่ละถมเรานี่ไปเลยนี่ น้ำยังสิบ่ได้ขังอีก วางใดมันเฮ็ดบ่ได้ก็รถไปบ่ถึงก็สิได้ จอบปักโจกนี่ล่ะเป็นผู้เคลียร์ผู้นั่นถมให้ เอาถมเรานี่ล่ะให้มันเต็มไปเลย อยู่มาหลายๆเลยเด้อ เออเออเออ ครับดินสองรถคือสิพออยู่นะครับเพราะว่ารถเดียว แต่พระคุณเจ้ากันบอกว่ารถเดียวล่ะแต่ว่าผมว่ามันคงสิบ่พอ ก็เลยเห็นดินมาก็เลยบอกเขามาลงสองรถ แต่ก่อนนั้นก็บอกแล้วล่ะเพราะว่าดินเขาหมดเขาก็เลยบ่มาให้ ก็บอกกันโดนแล้ว แต่ว่านี่เห็นเขา มีดินก็เลยบอกเขามานะครับ เอาบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังอ่า ของงามม่วงติ ครับ อืม หากอยากเข้าใกล้งามม่วงเลยเด้อ มันสิหารถดิ ดึงรถนั้นออกมาหลายรถเด้อ ดึงมาหลายรถ เป็นได้เศร้าแล้วบ่ ฮะ โอ้ยมันหางามม่วงนี่เนาะ มันมีงานออกมานี่นะ เอาเอาจังซี่ดีป่ะเอาดึงล้อนี่เข้ามานี่มานี่ยู่ไปไปหันจังซี่นั่นเคลียร์ลงเอาดอก มันมันหลายอยู่หม่องนี่ไหม อยากดึงออกมานี่ดึงไปไว้ทั้งพุ่นแล้วจังสิเคลียร์ลงวางมันนั่นเป็นบวกเอาดอก ทางนี้มันยังหลายอยู่ขันน้ำมาทางนั้นไปบ่ได้ดิ เพราะอยากดึงนี่ออกมา แล้วก็ยู่ไปทั้งพุ่นเลยไหมทั้งหน้าได้เลยไหม ได้บ่ เอาห่างๆออกบ่ต้องไปใกล้ง่ามม่วงบัดนี้ เอาเอาล้อนี่เราออกมานี่เลย เออบางนี่สิเคลียร์ลงเอาดอกล้อนี่ จะได้ซุ่มนี่ไหมไปไว้ทางข้างพุ่นไหมทางทางด้านหน้าพุ่นไหม เดี๋ยวจังน้อยกันแล้ว อย่าอย่าขอใกล้กงม่วงเลยเด้อเอาสิออกข้างๆก็มาได้อยู่ดอก ห่างจากงามม่วงเด้อห่างมาทางพี่ละ เออ เอาถมได้เลยบัดนี้ ครับขณะนี้อาจารย์มันก็บ่อยู่นะครับมันไปเข้าปฏิบัตินะครับไปเข้ากรรมนะครับตั้งแต่วันที่ สิบห้า ก็คงสิกลับ วันที่ยี่สิบห้านี่ครับ ก็เลยมาเฮ็ดไว้ถ่านะครับ เพราะว่าคันถ้าฝนตกมากก็สิมีการเฮ็ดยากนะครับ ก็เลยบอกรถมาเฮ็ดไว้ก่อนนะครับ ก็ คงสิเสร็จเรียบร้อยไปร้อยแล้วนะครับ ก็เหลือบ่หลายนี่อยู่มาบัดนี้ก็คือสิแล้วนะครับ เอาเหลือหน่อยๆดึง เพื่อไปเรียบไปแล้วก็ก็คือสิแล้วนะครับก็เหลือบ่หลายนะครับ นี่ครับก็คือเป็นการปรับ ที่ดินปรับกองดิน ถมบ่อนที่เป็นหลุมเป็นบ่อของวัดอภิสิทธิ์หนองแมงม่วงนะครับ มันเดี๋ยวคือสิเสร็จเรียบร้อยนะครับ ครับกำลังรถกำลังกำลังคนนี่ก็แตกต่างกันนะครับกันคนเฮ็ดก็บ่ฮู้ว่าสิ บ่แล้วง่ายนะครับนี่รถมาเฮ็ดคราวเดียวนะครับ บ่พอยี่สิบนาทีก็แล้วแล้วนะครับ แล้วก็เหลือน้อยๆนะครับอันนี้ก็ลูบไปแล้วก็ คือสิแล้วนะครับอ่า ครับที่เหลือบางใดเป็นหลุมเป็นบ่อก็สิ เอาคอยเคลียร์คอยเอาจอบดึงใส่เอาดอกนะครับ บางใดรถไปบ่ได้นะครับอืม ครับ ครับบัดนี้การ ถ่ายลงคลิป ของพ่อยอดวร เก้าสิบเก้าในวัดอภิสิทธิ์ม่วงก็สิขอยุติลงเพียงเท่านี้นะครับ ขอให้ท่านผู้ฟังผู้ชมทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญมีอายุมั่นขวัญยืนทุกๆคนนะครับโชคดีสวัสดีครับสาธุสาธุ